อ่ะตอนนี้ครับเราอยู่ที่ร้านค้านะ แล้วก็มาซื้อของไฟดับเหมือนกันครับนี่นี่อันนี้ร้านค้า <laughs> อันนี้กำลังกินเนื้อย่างอยู่นะครับผม
ครับ
อ๋อ Happy Birthday นะครับผม Happy Birthday ขอบคุณครับ Happy Birthday to you ครับ
ครับขอบคุณ
ครับผมครับไป อ่ะ อันนี้ครับ ไฟยังไม่ติดเลยครับ อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่ อ่า หนองละแสซันนะ นี่ก็ <laughs> อะไรตกวะกินตก อ่ะ
เกือบ
ไฟยังไม่ติดนะ แต่ว่ามันมีบางบางที่ที่มันติดแล้ว นี่นี่นี่มาดูแม่ค้าเดี๋ยวนะ นี่อันนี้ร้าน ไฟดับแล้วเขาก็จุดเทียน อันนี้เป็นบรรยากาศ บรรยากาศรอบบึงนะครับ จุดเทียนขายของกันเลยทีเดียว อันนี้อยู่หมู่อันนี้หมู่ไหนครับเขาเรียกหมู่ไหนครับ
ฝั่งนี้จะเป็น หมู่ หมุนหมู่สองอ่ะ
หมู่สองตรงนี้หมู่สองใช่ไหม
นั่นแหละนั่น ที่จริงกับหมู่สองก็อยู่ฝั่งทางนู้นตั้งแต่มาอีกนิดนึงพี่เขาแต่พี่ความเข้าใจของพี่พี่คิดว่าทางนี้เป็นหมู่สอง
อ๋อเพราะว่าผมอยู่โซนฝั่งนู้น
อันนั้นหมู่แปด
หมู่แปดครับ
นั่นแหละ
หมู่แปดดับแล้วก็หมู่สองดับ แต่ว่าตรงเนี้ย
เออหลบมุม
หลบมุมไม่ดับ <laughs> งงเลยครับ
คนละคนละ
คนละเส้นกัน
จ้ะคนละ
อันนี้บรรยากาศไหมครับ
จ้ะกำลังจะเก็บแล้ว
อันนี้เก็บร้านแล้วแล้วก็ จุดเทียนนะจุดเทียนขายกันเลย ไปเดี๋ยวเราไป ฝั่งนู้นกัน เวลาเดินต้องเดินระวังรถ นะ ตอนนี้ รอบๆบริเวณนี้ครับ ยังไม่มีไฟติดเลยนะ อันนี้เป็นฝั่งของไปรษณีย์หมู่สองแล้วก็เป็นโซนของหนองละแซซันนะครับ รอบๆนี้ยังไม่ติดแล้วก็มี บางส่วนที่ มี น้องๆนะครับมานั่งรอเล่นฟุตบอล <laughs> แล้วก็ไฟก็ดับตรงสนามฟุตบอลนะสนามฟุตซอล ก็ไม่รู้นะว่าสาเหตุมันมาจากอะไรที่ไฟดับวันนี้นะมันตรงกับวันแม่พอดีนะก็เลยตกใจนะ โอเคครับผม ก็ ตอนนี้ ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะไฟจะมาตอนไหนตอนนี้ก็ดับไปสักประมาณสัก ยี่สิบนาทีแล้ว นะ ช่วงนี้ น่าจะ หาอะไรมาทานกันก่อนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ เขาไปซื้อของมากินอยู่ อืม แล้วก็ตอนนี้เห็นคนเริ่มจะจุดเทียนกันแล้วจุดเทียนขึ้นมาขึ้นมามันก็เป็นบรรยากาศสวยๆนะ คล้ายๆกับการจุดเทียนในวันเข้าพรรษาหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> จุดเทียนแห่เทียนหรือว่าอะไรพวกนี้ อันนี้ก็เป็นบางส่วนนะครับ อันนี้เราขับรถรอบบึงนะ เนี่ย นะ อันนี้เราจะเปิดไฟไฟใต้หนูเรานะ
ไฟใต้หนู
ไฟใต้หนูนะ เนี่ยส่องไกลเลยนะครับเห็นไหมครับ ไฟใต้หนู ไฟเราส่องไกลนะ อันนี้เป็นแบตเตอรี่อย่างดีเลยนะ ชาร์จทีนึงนี่เต็มปุ๊บก็ใช้ได้ยาวเลยนะ หลายชั่วโมง ข้ามคืนเลยทีเดียวส่องหนูเนี่ย หนูนี่ ได้ทั้งคืนนะ เดี๋ยวส่องให้ดูครับ นู่นไปถึงปลายไฟนู่นเลย เห็นไหมครับ อันนั้นเป็นเขาเรียกว่าเสาไฟนะ
มีโบป่ะพี่
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นครับเห็นเห็น
อ่านี่เป็นเสาไฟที่ยาวๆนะที่อยู่ตรงหนองละแซซันนะ ก็ไม่มีไฟ เพราะว่าไฟดับ เดี๋ยวรอ รอเจ้าหน้าที่ การไฟฟ้านะครับ ไปตรวจสอบว่ามันจะมีสาเหตุมาจากอะไรนะ เดี๋ยวเราไปติดตามข่าวแล้วกัน แล้วก็ถ้าใครมีอะไรก็โพสต์ลงมาในเพจก็ได้นะ โพสต์มาบอกว่าตรงไหนมันดับไม่ดับมันติดไม่ติดอะไรก็โพสต์ลงมา เดี๋ยวเราจะไปตามหาสาเหตุกันต่อนะครับ ว่ามันมาจากไหน โอเค ไป ขึ้นรถดีกว่า คัดเลยคัดเลย อ่ะ ตอนนี้ไฟมาแล้วครับผม เอ่อ เวลากี่โมงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเวลา ตอนนี้สองทุ่มยี่สิบนะ สองทุ่มยี่สิบไฟมาแล้วนะครับ ตอนนี้ สองทุ่มยี่สิบไฟมาแล้ว ตอนนี้โซนของหนองละแซซันเนี่ย ไฟตัวใหญ่นี่ติดแล้วนะ ดูดิคุณชัย ข้างบนนะ ติดแล้ว ตอนนี้ผมก็ไม่ต้องใช้ ไฟใต้หนูผมแล้ว มันรู้สึกว่ามันจะเบาลงกว่าเดิมเลย อันนี้ไฟใต้หนูนี่หมดประโยชน์ไปแล้ว ติดหมดแล้ว ไม่รู้เหมือนกันนะว่าสาเหตุมาจากอะไร แต่ก็ดีแล้วครับที่ไฟมา อ่ะ งั้นเราก็ไปเล่นอินเทอร์เน็ตต่อนะ ไปกันเลย ครับไปครับ ไฟมาแล้ว ต้องขอขอบคุณการไฟฟ้าของประโคนชัยนะครับ ที่ทำให้ ไฟมาโดยเร็วที่สุดนะ นี่เห็นไหมไฟมาแล้ว ขอบคุณครับ ผมได้เล่นอินเทอร์เน็ตแล้วครับผม ขอบคุณครับ Plus.